กฎแห่งกรรมเรื่อง ข้าวต้มลูกหมา เรื่องนี้เป็นเรื่องของกรรมที่ชดใช้ในเวลาอันรวดเร็วดังที่โบราณได้กล่าวไว้ว่า ภายใน3 วัน 7 วัน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นแล้ว เรื่องนี้ท่านดร.พระราชวรมุนี รองเจ้าคณะภาค 17 และรองเจ้าอาวาสวัดดุสิตาราม กทม.ได้นำมาเล่าให้ฟังอีกต่อหนึ่ง ท่านเจ้าคุณเล่าว่า วันหนึ่งท่านได้รับนิมนต์ให้ไปสวดศพแม่ครัวที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ แม่ครัวคนนี้ถึงแก่กรรมด้วยอุบัติเหตุที่ไม่น่าเชื่อ คือตกหม้อข้าวต้มตาย แล้วท่านเจ้าคุณก็ขยายความต่อไปว่า แม่ครัวผู้นี้เป็นมารดาของข้าราชการระดับสูงท่านหนึ่ง เธอเป็นแม่ครัวรับจ้างทำอาหารเลี้ยงแขกที่มาในงานศพที่วัดแห่งนี้ แบบผูกขาดมานานจนร่ำรวย สามารถส่งเสียลูกๆเรียนจบมหาวิทยาลัยได้ดีไปหลายคน กรรมที่ทำให้เธอต้องมาพบอุบัติเหตุจนถึงแก่ความตายนั้นเรื่องมีอยู่ว่า วันหนึ่งแม่ครัวผู้นี้เห็นว่าเนื้อหมูจำนวนมากที่นำมาสับ เพื่อเตรียมทำกับข้าว เลี้ยงแขกที่มาในงานศพนั้นหายไปอย่างผิดปกติ ทั้งๆที่เพิ่งสับเสร็จไม่นาน แค่หันไปหยิบเครื่องปรุงหรือไปทำอย่างอื่นแค่ชั่วประเดี๋ยวเดียว พอหันกลับมาอีกครั้งเพื่อจะนำเนื้อหมูที่สับทิ้งไว้ ใส่ลงหม้อข้าวต้มปรากฏว่าเนื้อหมูอันตรธานหายไปหมด โดยไม่มีร่องรอยพอถามคนโน้นคนนี้ก็ไม่มีใครรู้เรื่อง เพราะต่างก็วุ่นกับงานของตัวเอง แรกๆเธอก็คิดว่าไม่เป็นไร แต่ครั้นเป็นอย่างนี้ติดต่อกันบ่อยครั้ง ในทุกครั้งที่เผลอ เธอจึงอดรนทนไม่ได้ ดังนั้นจึงได้วางแผนที่จะจับเจ้าขโมยตัวดี เธอทำทีเป็นสับเนื้อหมูวางไว้บนเขียงไม้เหมือนเดิม แล้วก็แซงหันไปทำอย่างอื่นเหมือนเคย แต่ทว่าตาคอยแอบจ้องอยู่ที่เขียงไม้ตลอดเวลา ทันใดนั้น ก็มีลูกสุนัขผอมโซตัวหนึ่ง ซึ่งแอบซ่อนอยู่ใต้โต๊ะทำกับข้าวนั่นเอง ปีนขึ้นมากินเนื้อหมูสับหมดอย่างรวดเร็ว แล้วก็กระโดดวิ่งหนีไป เมื่อเห็นว่าเจ้าหัวขโมยเป็นลูกสุนัข เธอจึงรู้สึกโกรธแค้นมาก จึงได้วางแผนที่จะจัดการเจ้าลูกสุนัขตัวนี้ ดังนั้นในวันรุ่งขึ้น เธอก็ทำทีสับเนื้อหมูทิ้งไว้บนเขียง เหมือนเดิม แต่คราวนี้ไม่ได้วางเขียงไม้ไว้ที่เดิม แต่กลับนำเขียงไม้ไปพาดกับปากหม้อข้าวต้มใบใหญ่ ที่กำลังเดือดพลักๆอยู่ แล้วเอาปลายไม้ข้างหนึ่งพาดหมิ่นๆไว้ที่ปากหม้อข้าว จากนั้นเธอจึงเดินออกไปแอบดูอยู่ใกล้ๆ ฝ่ายเจ้าลูกสุนัข เมื่อเห็นไม่มีคนอยู่ตรงนั้น มันจึงกระโดดเต็มแรง เพื่อขึ้นมากินเนื้อหมูสับอย่างเคย แต่ทว่า ปลายไม้ที่วางไว้หมิ่นๆพาดกับปากหม้อข้าวนั้นก็ได้กระดกขึ้นมา ทำให้เจ้าลูกสุนัขตกลงไปในหม้อข้าวต้มที่กำลังเดือดพลักๆนั้นทันที ผลก็คือตายคาที่ โดยไม่มีโอกาสได้ร้องเลยสักแอะเดียว อนิจจา เจ้าหมาน้อย เมื่อจัดการกับเจ้าลูกสุนัขได้แล้ว เธอก็รู้สึกปลอดโปร่งโล่งใจเป็นอันมาก เพราะไม่ต้องมาคอยวังกังวลเนื้อหมูสับจะหายไปอีก เพียงไม่กี่วัน เธอก็ลืมเรื่องนี้เสียสนิท ประกอบกับหลังจากนั้นไม่มีงานศพที่วัด เธอจึงไม่ต้องมีงานมาทำอาหารเลี้ยงแขกที่วัด เวลาผ่านไป7 วัน ครบวันที่ลูกสุนัขตายพอดี วันนั้นเผอิญมีงานศพที่วัด แม่ครัวคนนี้ก็เข้าไปรับงานจัดเลี้ยงเหมือนเดิม วันนั้นเป็นวันแรกของงานศพ เธอจึงได้ต้มข้าวหมูเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมา ขณะที่ข้าวต้มกำลังเดือดพลักๆอยู่นั้น เธอก็บอกคนงานให้มาช่วยยกหม้อข้าวลงจากเตาไฟ แต่แล้ว เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น หูหิ้วหม้อข้าวต้มข้างที่เธอถือนั้น เกิดหักหลุดจากมือ ตัวเธอจึงถลำลื่น หัวทิ่มลงไปในหม้อข้าวใบใหญ่ที่กำลังเดือดพลักๆนั้น ตายทันที โดยไม่ทันได้ร้องเลยสักแอะเดียว เป็นชะตากรรมเดียวกับที่เธอทำกับเจ้าลูกสุนัขตัวนั้นอย่างไม่ผิดเพี้ยน ใช่รอย ลูกสุนัขกับแม่ครัวคนนี้คงจะเคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาหลายภพหลายชาติ ผูกพยาบาทอาฆาตกันไม่จบไม่สิ้น ในชาตินี้จึงมาสร้างกรรมทำเวรซึ่งกันและกันเพิ่มเข้าไปอีก ผู้เขียนขอย้ำว่า กฎแห่งกรรมนั้นมีจริง เป็นจริงได้ตลอดเวลาโดยไม่คาดฝัน สุดแท้แต่ว่าจะให้อโหสิกรรมต่อกัน เลิกอาฆาตพยาบาทจองเวรและกัน หากไม่ได้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเจริญสติปัฏฐานสี่ ก็จะไม่รู้ซึ้งถึงกฎแห่งกรรม จะไม่รู้ถึงการให้อภัยทาน การเลิกอาฆาตพยาบาทกันและกัน กฎแห่งกรรมนั้น นอกจากจะมีจริงเป็นจริงแล้ว ยังเกิดขึ้นได้โดยไม่เลือกกาลเวลาและสถานที่อีกด้วย ดังนั้นคงไม่มีอะไรปฏิเสธเท่ากับความมีเมตตา ให้อภัยต่อกัน ไม่ว่ากับคนด้วยกัน หรือกับสรรพสัตว์ เพราะต่างก็มีชีวิต มีความรู้สึกเจ็บปวด ทุกข์ทรมานเหมือนเหมือนกัน ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับกฎแห่งกรรมเรื่องข้าวต้มลูกหมา กรรมนี้มีจริงเกิดขึ้นจริงและติดตัวไปจริง ก็ฝากไว้ให้คิดนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมช่อง ornpailinvariety Channel หากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ